เมื่อวานมีอีกหนึ่งเหตุการณ์
ค่ะ
ไม่พูดถึงไม่ได้
อืม
น้องๆราษฎรน้องๆปลดแอก
ค่ะ
เมื่อวานเขาทะลุเพดานอีกแล้วครับ
อืม เขานัดอีกละ
เขาทำอินโฟกราฟิกแล้วก็โยนเข้าไปในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ในนามราษฎร
ใช่ค่ะ
นัดชุมนุม 8 พฤศจิกายน เดินขบวนครั้งยิ่งใหญ่
พร้อมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเวลา
พร้อมกันที่
16 นาฬิกาตรง ขอให้ทุกคนเขียนจดหมายเตรียมยื่นอะไรเงี้ย
อะไรประมาณนั้นนะครับ
เตรียมยื่นข้อร้องเรียนอะไรประมาณเนี้ย
ก็ เตรียมยื่นถึงกษัตริย์ของเราไม่มีปัญหาหรอกครับนะครับก็ว่ากันตามนั้นทีนี้
อ่ะ
ขณะเดียวกันนอกจากอินโฟกราฟิกที่โยนเข้าไปในโซเชียลมีเดียกลุ่มเยาวชนปลดแอกเขาได้ขยายความเขาได้โพสต์ขยายความนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะชนะได้หรือเปล่า เราจะเดินไปสู่จุดไหนเราจะทำให้จบในรุ่นเราได้จริงหรือไม่ไอ้คำว่าจบในรุ่นเราเนี่ยเดี๋ยวรอบ 10:30 นคุยกันยาวนะ
อืม
น้องๆตามไปฟังตอน 10:30 นนะ มันคันอยู่ใน หัวใจของพี่หมาแก่เหลือเกินคำว่าจบในรุ่นเราความหมายของมันเป็นได้ทั้งยุทธศาสตร์และความหมายของมันเป็นได้ทั้งยุทธวิธี
เออ
นะ
อ่ะ
ทีนี้คำถามเหล่านี้ไม่มีใครสามารถตอบได้แต่สิ่งเดียวที่เราตอบได้คือถ้าทุกคนออกมาให้ได้มากที่สุดเราได้ขับเคลื่อนกงล้อประวัติศาสตร์นี้ไปข้างหน้าร่วมกันแล้ว
ร่วมกันแล้ว อืม
ไม่มีอะไรมาประกันความสำเร็จจุดๆก็ว่ากันไป
อืมก็
8 พฤศจิกา 16 นาฬิการ่วมกันที่
ค่ะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนที่จะเดินขบวนเขียนจดหมายของทุกคนเพื่อเตรียมยื่น
ถึง
ถึงกษัตริย์ของเราอืม
อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
ผมถือว่า เรื่องจะเดินขบวนเรื่องจะยื่นฎีกานั้นเป็นปฏิบัติการทะลุเพดานอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะ
หันไปอีกด้านหนึ่งกลุ่มนักเรียนเลวคราวนี้แหละเด็กมัธยมล่ะ
อืม อืม
นักเรียนเลวเขาก็มีความเคลื่อนไหวผมไม่แน่ใจว่าเป็นการทำทางเพื่อไหลไปรวมกันกับพี่ๆในวันที่ 8 หรือไม่ไม่แน่ใจนะ
ค่ะ อืม
วันนี้น้องๆนักเรียนเลว
ค่ะ เขานัดกันค่ะ 10 โมงเช้า 10 โมงเช้า
เขานัดกัน เขาโพสต์ใน Twitter ว่า
เมื่อเราไล่ณัฐพลแล้วไม่ไป เราจะไล่คนที่อยู่เบื้องหลังทุกคน
เอากันอย่างนี้ณัฐพลก็คือรมว.ศึกษาธิการ
ท่านณัฐพลทิพย์สุวรรณใช่ค่ะ
คน
ติดตามแถลง
เชิญฮะเชิญ
ติดตามแถลงการสำคัญจากนักเรียนเลวและองค์กรนักเรียนแนวร่วมวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ 10 โมงเช้าณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เราจะไม่ประนีประนอมอีกต่อไป แฮชแท็ก นักเรียนเลว
อันนี้ก็สอกเขาทะลุเพดานเช่นกันนะครับ
ใช่แล้วจะไปรวมกันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอ 10 โมงเช้าวันนี้แหละ
ในที่สุดจะเป็นการ ทำทางเป็นการเสริมกระแสแล้วก็ไหลไปรวมกันในวันที่ 8 กับพี่ๆเขาหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจับตามอง
วันนี้ 10 โมงเช้าจะรู้กันค่ะ
ณัฐพลก็คือรมว.ศึกษาธิการคนที่อยู่เบื้องหลังณัฐพลคือใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แล้วที่บอกว่าจะไล่คนที่อยู่เบื้องหลังทุกคนน่ะไล่ใครอ่ะ
ครม.ป่ะ
ไม่รู้
หรือใคร หรืออยู่เบื้องหลัง
หรือลุงตู่
หรือนายกเลย
นี่ลุงตู่
เดี๋ยววันนี้ 10 โมงนะคะ รู้แล้ว 10 โมงครึ่งเราเจอกัน เดี๋ยวมาว่ากันตอนนั้น